ยูเฟียต สร้างรากแก้ปัญหาต้นโทรมนะคะบ่มใบแก่เพิ่มผลผลิตนะคะมาดูในส่วนของธาตุอาหารกันบ้างนะคะฟอสฟอรัสนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะโพแทสเซียม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเราต้องรู้จักก่อนนะคะว่าการอาการขาดฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อพืชยังไงนะคะ มาเริ่มต้นกันที่อาการขาดฟอสฟอรัสในพืชนะคะส่งผลยังไงบ้างอันดับแรกเลยนะคะระบบรากไม่ดีนะคะการเจริญเติบโตช้านะคะส่งผลต่อการสร้างพลังงาน เอ ที พี ต่างๆนะคะ มีปัญหานะคะทำให้พืชเนี่ยต้นเล็กนะคะแคะแกนแสดงอาการใบม่วงนะคะในบางพืชการแตกกิ่งก้านก็จะไม่ดีนะคะส่งผลต่อการออกดอกนะคะทำให้การออกดอกเนี่ยล่าช้านะคะและที่สำคัญเลยคือฟอสฟอรัสเนี่ยมันมักจะถูกตรึงในดินกรดนะคะซึ่งต้องบอกว่าพื้นที่การเกษตรของไทยเราเนี่ยโดย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะคะเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่เลยมีปัญหาในส่วนของดินกรดนะคะ มาดูในส่วนของอาการขาดโพแทสเซียมกันบ้างนะคะเมื่อขาดโพแทสเซียมนะคะจะทำให้พืชเนี่ยแสดงอาการใบเหลืองนะคะใบไหม้จากขอบใบนะคะกระทบต่อการสร้างแป้งสร้างน้ำตาลนะคะกระทบคุณภาพผลผลิตนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสีสันนะคะความหวานความแน่นของเนื้อนะคะ อีกอย่างนะคะทำให้พืชเนี่ยทนแล้งได้น้อยลงนะคะต้องบอกว่าหลังจากนี้นะคะเรากำลังจะเข้าสู่ภาวะภัยแล้งนะคะดังนั้นถ้าเกิดขาดโพแทสเซียมเมื่อไหร่ก็จะส่งผลกระทบต่อพืชของเราทันทีนะคะสุดท้ายนะคะ การขาดโพแทสเซียมนะคะก็จะเกี่ยวข้องกันกับเรื่องของดินด้วยนะคะโพแทสเซียมนะคะมักจะมีปัญหาคือถูกตรึงในดินเหนียวนะและจะโดนชะล้างมากในดินทรายนะคะ อันนี้นะคะก็นำภาพมาให้เห็นกันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะว่าการสร้างปริมาณและคุณภาพผลผลิตนะคะมันจะเกิดปัญหาได้นะเกิดจากหลากหลายสาเหตุเลยอันดับแรกนะก็คือเรื่องของระบบรากนะคะถ้าระบบรากไม่ดีนะก็ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ สองคือปัญหาในส่วนของอาการต้นโทรมนะคะไม่ว่าจะเป็นโทรมจากหลังการเก็บเกี่ยวนะโทรมจากปัญหาโรคแมลงนะคะการใช้สารพาโคบิทาโซนมากเกินไปนะคะหลายๆสาเหตุเนี่ยส่งผลทำให้พืชเนี่ยเกิดอาการต้นโทรมได้นะคะก็จะล้วนแต่ส่งผลต่อการออกดอกติดผลค่ะส่งผลต่อผลผลิตทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคือสภาพอากาศในช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าเจอฟ้าปิดฝนตกต่อเนื่องมาเยอะนะคะหลายๆพื้นที่เลยทำให้นะคะปริมาณไนโตรเจนเนี่ยมันสูงนะคะปริมาณไนโตรเจนสูงนะคะมันก็จะไปส่งเสริมตาใบนะแทนการเกิดตาดอกทำให้เราเนี่ย พลาดนะคะเกี่ยวกับปริมาณและผลผลิตในปีนั้นๆได้นะคะ ต่อมานะคะคือปัญหาการขาดธาตุอาหารของพืชนะก็ส่งผลต่อการเจริญเติบโตในทุกระยะนะคะ ต่อมานะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของปัญหาดอกผลหลุดร่วงในทุกๆพืชนะคะเราว่าเราบำรุงมาดีแล้วใช่ไหมคะแต่ต้องบอกว่าช่วงดอกช่วงผลเนี่ยมันเป็นช่วงที่พืชเนี่ยต้องการอาหารมากต้องการพลังงานมากถ้าเราให้ไม่เพียงพอนะก็จะเกิดปัญหาการสลัดดอกสลัดผลทิ้งทันทีนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของพืชหัวต่างๆนะอย่างเช่นมันสำปะหลังนะคะการลงหัวน้อยนะคะการเกิดจำนวนหัวน้อยนะคะก็จะส่งผลนะคะเปอร์เซ็นต์แป้งต่ำก็จะส่งผลกระทบทั้งสิ้นนะคะและก็สุดท้ายก็คือปัญหาดินกรดนะอย่างที่บอกว่า ปัญหาดินกรดปุ๊บการเจริญเติบโตของพืชมีปัญหาทันทีนะส่งผลกระทบต่อการสร้างปริมาณและคุณภาพผลผลิตแน่นอนนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะข้าวนะก็ถือเป็นอีกหนึ่งพืชหลักของพี่น้องสมาชิกของเรานะคะหลายๆท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะอาการขาดโพแทสเซียมนะเกิดใบเขาเรียกว่าบางท่านก็เรียกว่าใบสีส้มนะคะลักษณะอาการก็คือมันจะเริ่มเหลืองจากขอบใบก่อนนะคะเป็นมากๆก็จะเอ่อเขาเรียกว่าเป็นใบส้มอย่างที่ทุกท่านเข้าใจนะคะแล้วก็เป็นมากๆก็เกิดใบแห้งไปเลยนะคะทีนี้นะจะแยกยังไงนะคะระหว่าง อาการใบไหม้จากอาการขาดธาตุอาหารกับอาการใบไหม้จากเชื้อโรคนะคะก็ให้สังเกตอย่างนี้นะลองจับส่องแดดดูนะคะถ้าเห็นพวก จุดสังเกตเกี่ยวกับโรคนะคะอย่างเช่นสปอร์จุดสีดำๆนะคะจุด น้ำไหล เป็นเม็ดๆนะคะก็นั่นก็แสดงว่ามีเชื้อโรคต่างๆเนี่ยเข้าทำลายด้วยแล้วนะคะเช่นเดียวกันนะคะในทุเรียนอาการขาดธาตุโพแทสเซียมเนี่ยคือลักษณะอาการจะคล้ายๆกันหมดเลยนะคะก็คือเริ่มเหลืองจากขอบใบนะคะเข้าสู่ด้านในนะเป็นมากๆก็เกิดอาการใบไหม้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะพืชอ่อนแอเมื่อไหร่นะคะโรคก็เข้าทำลายซ้ำได้ทันทีนะคะต่อมานะคะอาการขาดฟอสฟอรัสในพริกกันบ้างเมื่อเกิดนะคะจะทำให้พืชเนี่ยต้นเตี้ยนะคะใบเขียวเข้มบางครั้งเนี่ยก็แสดงอาการใบสีม่วงอย่างที่บอกนะคะปัญหารากสั้นทันทีนะคะการออกดอกช้านะคะการติดเมล็ดและผลก็จะน้อยตามไปด้วย ในกลุ่มของข้าวโพดบ้างนะคะลักษณะอาการเหมือนกันเลยนะคะให้โฟกัสที่ใบสีม่วงนะคะเจอใบสีม่วงในพืชไหนนะคะให้อนุมานได้เลยว่าอันนั้นคือขาดธาตุฟอสฟอรัสแล้วนะคะ ส่วนการขาดธาตุโพแทสเซียมนะก็เหมือนกันในทุกพืชอย่างที่บอกนะเริ่มจากเหลืองๆจากขอบใบมาก่อนนะจะตรงข้ามกับการขาดไนโตรเจนนะคือเหลืองจากกลางใบนะคะซึ่งนะคะการที่เราสามารถวิเคราะห์นะคะวินิจฉัย การเกิดโรคหรือว่าการขาดธาตุอาหารได้นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยแก้ปัญหาได้อย่างตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติกันดีกว่านะคะกำลังจะใช้งานแล้วนะคะยูเฟียสนะคะตามสโลแกนเลยสร้างรากแก้ปัญหาต้นโทรมบ่มใบแก่เพิ่มผลผลิตนะคะคุณสมบัติเด่นนะคะก็อย่างที่บอกถ้าอยู่ใน U Series ทุกๆตัวนะคะจะเป็นธาตุอาหารในรูปนาโนนะคะดูดซึมรวดเร็วพืชใช้ได้ทันทีเห็นผลอย่างชัดเจนนะคะสองคือมีธาตุอาหารฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะคะอยู่ในรูปนาโนนะคะเมื่อสักครู่ได้เกริ่นไปแล้วคร่าวๆนะแต่เรามาดูภาพเพื่อให้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะอยู่ในรูปนาโนก็คือมันขนาดอนุภาคเล็กมากๆนะคะเข้าสู่ทุกส่วนของเซลล์พืชได้นะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะพืชก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เลยนะถ้าเกิดมีปัญหาอยู่นะต้องการจะใช้ทันทีเดี๋ยวนั้นนะคะรับรองว่าใช้ยูเฟียสแก้ปัญหาได้ทันเวลาแน่นอนนะคะซึ่งนะคะก็จะแตกต่างกับฝั่งของ สารทั่วๆไปนะอนุภาคของสารเนี่ยจะใหญ่กว่านะคะเมื่ออนุภาคใหญ่ก็แปลว่าการดูดซึมก็จะล่าช้ากว่าถ้าเกิดเป็นหน้าฝนนะคะโอกาสที่มันจะโดนชะล้างออกจากส่วนต่างๆของพืชเนี่ยมันก็จะเกิดได้มากกว่านะคะก็เกิดการสูญเสียพืชนำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้นะส่วนถ้าเป็นหน้าแล้งนะคะก็มีโอกาสที่มันจะไปติดตามใบพืชนะคะเกิดเป็นคราบเสร็จแล้วก็อาจจะเกิดอาการใบไหม้ได้นะคะ ข้อสองนะคะยูเฟียสเนี่ยเป็นธาตุอาหารหลักฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะคะก็เกี่ยวข้องกับ การเกิดรากนะการเกิดรากก็จะดีนะใบสมบูรณ์ดอกผลก็จะติดดกนะคะไม่หลุดร่วงช่วยในการเพิ่มปริมาณและคุณภาพผลผลิตนะคะเรามาดูในส่วนของประโยชน์การใช้กันนะคะยูเฟียสนะคะสร้างรากแก้ปัญหาต้นโทรมบ่มใบแก่เพิ่มผลผลิตนะคะอันดับแรกเลยสำคัญที่สุดของยูเฟียสก็คือหนึ่งนะคะเพิ่มการพัฒนารากผลอ่อนนะคะทำให้การแตกแขนงรากดีนะคะสองทำให้พืชเนี่ย มีศักยภาพนะในการดูดซับธาตุอาหารได้สูงนะคะทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะคะ สามช่วยในการแก้ปัญหาต้นโทรมนะเพิ่มการแตกใบอ่อนลำต้นแข็งแรงนะพร้อมที่จะให้ผลผลิต สี่ช่วยในการบ่มใบแก่นะเพิ่มแขนงตาดอกทำให้ดอกเนี่ยมีปริมาณมากพอต่อการผลิตพืชนะคะ ห้าส่งเสริมการเคลื่อนย้ายพลังงานนะการติดดอกติดผลจะดีนะลดปัญหาการสลัดดอกสลัดผล หกคือช่วยในการแก้ปัญหาการขาดธาตุฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือใช้ได้ทั้งการฉีดพ่นทางใบนะคะราดทางดินปล่อยไปกับระบบน้ำนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเราพัฒนามาเพื่อเทคโนโลยีในสมัยนี้นะคะก็คือโดรนนะคะเรียกว่าหลายๆพื้นที่เนี่ยหันมาใช้โดรนมากขึ้นนะคะดังนั้นยูเฟียสเหมาะมากๆนะคะ เรามาเริ่มกันที่เป้าหมายและวิธีใช้กันเลยดีกว่านะคะอันดับแรกอย่างที่บอกว่ายูเฟียสเนี่ยเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการเพิ่มการพัฒนารากผลอ่อนนะคะทำให้การแตกแขนงรากดีนะมีประสิทธิภาพในการดูดซับธาตุอาหารได้สูงนะคะการใช้ยูเฟียสนะคะอย่างที่หลายๆท่านก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะสูตรเด็ดยูนิไลท์นะคะสูตรเรียกรากยูเฟียสบวกด้วยยูโอนิกนะคะ ราดลงไปนะคะหรือฉีดพ่นเนี่ยรอบชายพุ่มนะคะทุก สิบถึงสิบห้า วันทีนี้นะคะก็มีคำถามว่าเออแล้วต้องเรียกรากเนี่ยบ่อยแค่ไหนนะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นพืชปกตินะก็อาจจะเดือนละครั้งสองครั้งนะคะก็ขึ้นอยู่กับสภาพดินสภาพของพืชนะคะแต่นะคะถ้าเกิดว่าพืชอยู่ในภาวะที่ป่วยนะการเรียกรากก็จะต้องทำบ่อยขึ้นนะคะถี่ขึ้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับ พืชนะคะถ้าเป็นพืชเล็กก็เรียกบ่อยได้เท่าที่ต้องการนะคะเจอปัญหาต้นโทรมใบน้อยเมื่อไหร่ก็เรียกรากได้เหมือนกันนะคะทีนี้นะคะทำไมเมื่อกี้ถึงพูดว่าเมื่อต้องการใบชุดใหม่เนี่ยให้เรียกรากนะคะต้องบอกอย่างนี้ความสัมพันธ์ระหว่างรากกับยอดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันนะคะเมื่อเรียกรากเมื่อไหร่นะคะพืชก็จะได้รับการเขาเรียกว่าเกิดการพัฒนายอดใหม่ทันทีนะคะเพราะนะคะรากเนี่ยมันพัฒนาได้ดีนะคะดูดซับน้ำและธาตุอาหารได้สูงนะคะจะไปกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ทำให้มีการแตกใบอ่อนชุดใหม่ได้รวดเร็วนะคะแตกใบอ่อนสม่ำเสมอทั้งต้นนะคะการที่แตกใบสม่ำเสมอนะคะก็จะทำให้การทำใบแต่ละชุดนะคะก็จะง่ายขึ้นการออกดอกนะคะก็จะสม่ำเสมอไปด้วยนะการจัดการในระยะต่างๆก็จะง่ายไปด้วยนะพร้อมให้ผลผลิตในฤดูถัดไปนะคะ ในข้าวกันบ้างนะคะ อย่างที่หลายๆท่านก็น่าจะใช้กันคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะข้าวในระยะแตกกอนะคะแทงรวงต่างๆก็ใช้ได้เลยนะคะเมื่อรากข้าวพัฒนาได้ดีนะการดูดซับธาตุอาหารสูงนะคะก็จะช่วยกระตุ้นนะการแตกกอนะคะทำให้ข้าวเนี่ยกอใหญ่ต้นใหญ่นะสะสมอาหารได้ดีนะต้นข้าวกลมนะคะได้จำนวนเมล็ดต่อรวงมากเพิ่มปริมาณและคุณภาพผลผลิตได้อย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของข้าวโพดนะคะก็เริ่มใช้ได้เลยนะมีใบสองใบก็ใช้ได้เลยหรือเมื่อแสดงอาการขาดธาตุอาหารนะคะก็ใช้ได้เลยนะคะใช้ไปเรื่อยๆจนถึงระยะติดฝักอ่อนนะตัวนี้นะคะใช้แล้วเนี่ยจะแก้ปัญหาการขาดฟอสฟอรัสนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มข้าวโพดเนี่ยจะเจอปัญหานี้เยอะนะคะ ต่อมานะคะก็จะช่วยในการเพิ่มจำนวนรากอากาศนะคะจะเห็นได้ว่าข้าวโพดยูนิไลฟ์นะคะแตกรากอากาศสองชั้นกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งข้อดีของการที่มันมีรากมากๆนะคะก็จะช่วยทำให้พืชเนี่ยมีศักยภาพนะคะในการดูดซับน้ำดูดซับธาตุอาหารได้ดีนะคะทำให้ผลผลิตนะคะติดฝักใหญ่นะคะเมล็ดเต็มน้ำหนักดีมีคุณภาพนะคะ มาดูประโยชน์การใช้ข้อที่สองกันบ้างนะคะยูเฟียสแก้ปัญหาต้นโทรมนะคะเพิ่มการแตกใบอ่อนลำต้นแข็งแรงเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะก็อย่างที่บอกนะยูเฟียสใช้ในการเพิ่มการแตกรากนะคะเพิ่มการสร้างใบชุดใหม่นะ ปัญหานะคะต้นโทรมนะก็เกิดจากหลากหลายสาเหตุนะอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะอันดับแรกเลยคือปัญหาต้นโทรมหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะเนื่องจากนะคะพืชเนี่ยมันต้องใช้สารอาหารนะคะต้องใช้พลังงานอย่างมากนะคะในการสร้างดอกสร้างผลนะคะเมื่อเก็บผลผลิตออกไปนะพืชมันก็เกิดภาวะเครียดต่างๆนะคะก็ทำให้เกิดอาการต้นโทรมได้นะคะเราก็เรียกใบชุดใหม่มาแล้วก็บำรุงตามสูตรยูนิไลฟ์ได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะอาการต้นโทรมนะคะจากโรคแมลงนะการใช้สารต่างๆนะคะก็จะส่งผลกระทบได้เช่นเดียวกันนะคะ ทำให้ระบบรากนะคะลำต้นใบต่างๆเนี่ยมันไม่ไม่สมบูรณ์นะคะทำให้ไม่สามารถดูดซับน้ำธาตุอาหารต่างๆได้ตามปกตินะคะคุณภาพใบไม่ดีนะคะจะเห็นเป็นกิ่งๆก้านๆนะคะอย่างที่เห็นในภาพการสังเคราะห์แสงก็จะยากนะคะทำให้สารอาหารต่างๆอ่ะที่มาจากการสังเคราะห์แสงก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นเนี่ยไม่เพียงพอนะคะดังนั้นนะเราก็ใช้ได้เลยนะคะชุดเรียกรากยูนิไลท์นะคะยูเฟียสบวกด้วยยูโอนิกนะคะใช้ไปเลยนะคะอันนี้ เป็นภาพนะคะท้าพิสูจน์ของยูนิไลฟ์ของเราเองนะคะสามารถไปศึกษาได้ในแอปพลิเคชันมุมหมอพืชนะคะอันนี้คือทำตามเทคนิคยูนิไลฟ์นะคะประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะก็เรียกว่าฟื้นกลับมาได้ใบแบบนี้นะคะชาวสวนก็ happy นะคะเช่นเดียวกันนะคะในพืชอื่นนะอย่างเช่นพริกก็เป็นตลาดหลักของเราเช่นเดียวกันนะปัญหาที่เจอในพริกเลยนะคะก็คืออาการต้นโทรมหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เช่นเดียวกันนะคะเราก็สามารถแนะนำได้นะคะการเรียกรากนะคะสูตรเดิมเลยนะคะทำให้รากเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะคะพริกแตกแขนงดีขึ้นนะคะการเจริญเติบโตก็ต่อเนื่องนะติดดอกติดผลต่อเนื่องนะคะหรือนะคะไม่ใช่ต้นที่ต้องรอให้โทรมก็สามารถเรียกได้เหมือนกันนะคะพริกปลูกใหม่นะคะอยากจะให้ผลผลิตดีขึ้นนะคะการเจริญเติบโตรวดเร็วนะคะเจอพริกโตช้าเมื่อไหร่ก็จัดชุดเรียกรากได้เลยเหมือนกันส้มโอนะเป็นอีกหนึ่งพืชหนึ่งที่เจอปัญหาต้นโทรมได้เหมือนกันนะคะเราก็จะช่วยในการเรียกรากนะคะล้างต้นแก้ปัญหาต้นโทรมนะคะ เพื่อเพิ่มปริมาณรากนะคะทำให้การดูดซับน้ำและธาตุอาหารเนี่ยมันมีประสิทธิภาพดีมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ต้นขยายดีแบบนี้เลยนะคะ เมื่อต้นขยายดีนะคะการส่งน้ำนะส่งอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นเนี่ยก็จะทำได้ดีไปด้วยนะคะการติดดอกติดผลก็จะติดอย่างสม่ำเสมอนะคะติดต่อเนื่องนะคะเก็บผลผลิตได้ตลอดทั้งฤดูนะคะแก้ปัญหาขั้วเหลืองได้อย่างดีนะคะ ในพุทรากันบ้างนะคะเช่นเดียวกันเลยนะคะเราสามารถใช้ยูเฟียสนะคะในการฟื้นฟูต้นนะคะหลังตัดต้นได้นะคะ พ่นอาบโชคบริเวณที่ตัดต้นนะคะพ่นรอบโคนต้นนะช่วยกระตุ้นระบบรากนะกระตุ้นการแตกใบอ่อนของพุทรานะคะเตรียมพร้อมนะในการสร้างผลผลิตในฤดูถัดไปนะคะ มาดูประโยชน์การใช้ข้อที่สามกันนะคะยูเฟียสช่วยในการบ่มใบแก่นะเพิ่มแขนงตาดอกทำให้มีปริมาณดอกมากพอต่อการผลิตพืชนะคะเมื่อเราต้องการบ่มจากเปลี่ยนจากใบเพสลาดนะคะเป็นใบแก่เนี่ยเราก็สามารถแนะนำยูเฟียสได้นะคะสูตรสะสมอาหารสร้างตาดอกยูนิไลท์นะคะก็ตามนี้เลยนะมีในแอปพลิเคชันมุมหมอพืชนะคะ ก็ใช้แล้วนะคะทำให้การสะสมอาหารเนี่ยไวนะคะไร้กิ่งแขนงการออกดอกก็จะสม่ำเสมอทั่วทั้งต้นนะทำให้เมื่อดอกมากพอเนี่ยเราก็สามารถง่ายต่อการจัดวางตำแหน่งผลผลิตได้นะคะ ในมะนาวกันบ้างนะคะสูตรสะสมอาหารสร้างตาดอกนะคะก็จะช่วยเพิ่มแขนงตาดอกนะทำให้ติดดอกติดผลดกอย่างต่อเนื่องนะคะขยายขนาดผลนะคะเก็บผลขายได้ไวนะคะแล้วก็ไม่พบปัญหาต้นโทรมนะคะมาดูประโยชน์การใช้ข้อที่สี่นะคะยูเฟียสเนี่ยจะส่งเสริมการเคลื่อนย้ายพลังงานนะคะการติดดอกติดผลดีนะคะลดปัญหาการสลัดดอกและสลัดผลนะคะใช้สูตรนี้นะคะก็จะช่วยในการเคลื่อนย้ายอาหารต่างๆที่สร้างมานะคะจากใบ ก็จะย้ายไปสะสมในท้องกิ่งในลำต้นนะคะทำให้ติดดอกดกนะคะลดปัญหาการหลุดร่วงของดอกและผลได้นะคะในทุกๆพืชนะคะหลักการเดียวกันเลยยูเฟียสเนี่ยสร้างมาเพื่อส่งเสริมนะในการเคลื่อนย้ายสารอาหารของพืชนะคะในข้าวก็จะช่วยในการส่งเสริมการแตกกอตั้งท้องแทงรวงนะคะในพืชอื่นๆก็ช่วยให้ติดดอกติดผลดีต่อเนื่องนะดอกผลไม่หลุดร่วงนะคะข้อที่ห้ากันบ้างนะคะยูเฟียสส่งเสริมการเคลื่อนย้ายพลังงานนะคะทำให้พืชสะสมอาหารได้ดีนะสร้างหัวสร้างแป้งนะคะเพิ่มค่า ซี ซี เอส นะคะ สูตรสั่งลงหัวนะคะนี้มันสำปะหลังนะคะใช้แล้วเนี่ยส่งเสริมการสะสมอาหารนะคะเพิ่มจำนวนหัวเคลื่อนย้ายอาหารลงหัวได้ดีนะคะเพิ่มการลงหัวหัวใหญ่ได้น้ำหนักนะคะในอ้อยนะคะเราใช้ยูเฟียสนะคะเพื่อฟื้นต้นทนแล้งนะสูตรตามนี้เลยนะใช้แล้วขยายรากได้ดีนะดูดซับน้ำและธาตุอาหารได้ดีอ้อยทนแล้งมากขึ้นนะแตกกอมากขึ้นเพิ่มขนาดลำเพิ่มปริมาณคุณภาพผลผลิตนะคะในตระกูลหอมกันบ้างนะคะรอบที่แล้วไม่มีหอมนะคะรอบนี้ก็เตรียมมาให้แล้วนะคะสูตรการลงหัวของหอมนะก็แนะนำตามแอปมุมหมอพืชได้เลยนะคะเร่งการเจริญเติบโตนะเพิ่มความสมบูรณ์นะใบเขียวต้นใหญ่เร่งการลงหัวนะคะ ต่อมานะคะยูเฟียสนะคะแก้ปัญหาการขาดธาตุฟอสฟอรัสได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะก็อย่างที่บอกนะคะเจอใบม่วงในพืชไหนนะก็เรียกใช้ยูเฟียสได้เลยนะคะรับรองว่าแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วแน่นอนนะคะ วิธีการใช้นะคะยูเฟียสใช้ได้ทางการฉีดพ่นทางใบนะคะราดทางดินฉีดพ่นทางดินนะคะปล่อยไปกับระบบน้ำนะคะและที่สำคัญคือใช้ได้กับโดรนนะคะโดรนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใช้น้ำน้อยนะคะซึ่งนะคะถ้าเราใช้สารเนี่ยที่ไม่มีประสิทธิภาพนะคะพอมันไปเจอกับน้ำน้อยๆนะคะสารจะมีความเข้มข้นสูงนะคะก็จะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะทำให้ผลการใช้เนี่ยไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะการเจริญเติบโตเนี่ยไม่เป็นไปตามเป้านะคะแต่ถ้าใช้ยูเฟียสนะคะอยู่ในรูปนาโนพร้อมใช้งานนะคะรับรองว่าพืชใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแก้ปัญหาทันเวลาแน่นอนนะคะมาดูที่อัตราการใช้กันบ้างนะคะยูเฟียสก็อัตราแนะนำการใช้ทั่วๆไปเลยนะคะก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะส่วนการใช้กับโดรนนะคะเราแนะนำอย่างนี้นะคะว่ายูเฟียสหนึ่งลิตรนะคะต่อพื้นที่ สิบถึงสิบห้า ไร่นะคะและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคือใช้เมื่อไหร่เนี่ยจะต้องผสมคาร์บกรีนไปด้วยนะคะถ้าเป็นโดรนก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ซีซีต่อไร่นะคะก่อนผสมสารทุกครั้งนะคะ โดยนะคะคาร์บกรีนเนี่ยก็จะช่วยในการแก้ปัญหาน้ำกระด้างนะคะป้องกันการตกตะกอนป้องกันใบพืชไหม้นะเหมาะสมกับพืชทุกชนิดนะคะทีนี้นะคะข้อควรระวังนิดนึงนะคะการใช้ยูเฟียสเนี่ยจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะการผสมกับ สารประเภท copper นะคะ dimethoate นะ dicofol นะคะแล้วก็ออร์แกโนฟอสเฟตนะคะตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดให้นะคะในโบชัวนะในแอปพลิเคชันมุมหมอพืชหรือว่าช่องทางต่างๆนะคะในข้อควรระวังนะคะ ทีนี้แล้วถ้าอยากผสมล่ะจะต้องทำยังไงปัจจุบันนะคะต้องแนะนำอย่างนี้ว่ายูนิไลฟ์ของเราเนี่ยได้ปรับปรุงสูตรมาหลายตัวนะคะดังนั้นนะในวันนี้เนี่ยก็แนะนำสมาชิกทุกๆท่านนะคะว่าการผสมสารแต่ละครั้งนะคะก็ต้อง ผสมตามลำดับขั้นตอนการผสมสารของ Unilife นะคะอันดับแรกก็คือใช้คาร์โบกรีนนะคะผสมลงในถังเล็กๆก่อนนะเสร็จแล้วถึงค่อยเทลงถังใหญ่นะและลำดับนะทุกๆอย่างเนี่ยก่อนจะลงถังใหญ่ต้องผสมแยกในถังเล็กก่อนนะเรียงลำดับตามนี้เลยนะคะไล่ไปเลยสูตรผงนะสูตรครีมเจอสูตรครีมเมื่อไหร่เนี่ยต้องใช้น้ำในถังเล็กเนี่ยต้องเพิ่มน้ำในการละลายเพิ่มขึ้นนะสักประมาณสามเท่านะคะต้องช่วยนิดนึงนะคะแล้วต้องคนให้เข้ากันดีก่อนจะเทลงถังใหญ่นะคะ ต่อมานะคะก็เป็นสูตรน้ำใส เอส แอล นะคะแล้วก็ตามด้วยสูตรน้ำมันนะคะส่วนสุดท้ายเลยคือกลุ่มของปุ๋ยและธาตุอาหารเสริมนะคะยูเฟียสก็อยู่ในลำดับสุดท้ายนี้เหมือนกันนะคะแต่นะคะในสูตรเนี่ยถ้าหากมี U minor นะคะแนะนำอย่างนี้ว่าผสมน้ำเพิ่มเป็นสามเท่าเหมือนกันนะคะแล้วก็คนให้ละลายกันดีก่อนในถังเล็กนะคะถึงจะเทลงไปและนะคะ U minor ผสมเป็นลำดับสุดท้ายเสมอนะคะส่วนถ้าใครยังไม่เข้าใจนะอดใจรออีกนิดนึงนะคะพี่ๆฝ่ายสื่อของเรากำลังทำคลิปให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจกันอย่างง่ายๆนะเดี๋ยวน่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะคะส่วนของคลิปการผสมสารนะคะ สูตรเด็ดเรียกรากยูนิไลฟ์นะคะยูเฟียสบวกยูโอนิกใช้แล้วนะคะเพิ่มพลังรากนะคะเพิ่มพลังพืชพืชผลโตไวนะคะมากมายผลผลิตสามารถปรับใช้ได้เลยนะคะในทุกพืชต้องการเรียกรากเมื่อไหร่นะเรียกใช้ยูเฟียสและยูโอนิกได้ทันทีนะคะ ยูเฟียสนะคะสร้างรากแก้ปัญหาต้นโทรมบ่มใบแก่เพิ่มผลผลิตนะคะเหมาะกับทุกพืชเครื่องมือฉีดพ่นทุกชนิดนะคะสำหรับวันนี้นะคะทางฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์และองค์ความรู้นะคะก็มี สาระดีๆนะคะองค์ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรามาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ